ฮัลโหลสวัสดีครับ เราก็จะมาต่อกันเลยกับในเกม Amnesia A Machine for Pigs นะฮะ จาก part ที่แล้ว ก็มีเด็กสองคนนะ ได้วิ่งผ่านไปแล้วเราก็หาไม่เจอ <laughs> ก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน ใช่ลูกเราเปล่า ใช่ลูกของคนคนนี้เปล่า
This way, Papa. Come and see.
เสียงอะไร เอายับ เริ่มเกมมาก็เล่นกูเลย เอ้ย <laughs> ไม่เอา เซ็งมากเลย เป็นอะไรที่ นะ เริ่มเกมก็มาแล้ว แมวไม่กลัวไม่กลัว ปลอบใจตัวเองนะ ไม่เป็นไร นะ
Daddy.
นั่นไง มาอีกแล้ว เราต้องไปดูใช่ไหม นั่นไง เฮ้ย ใครกรี๊ดอ่ะ ใครกรี๊ดอ่ะ เงี้ยวเว้ย อ๋อ อ๋อ เป็นไร เป็นแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อน สว่างมากครับ <laughs> เราก็ไปกันต่อ มันจะดีไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ ตี 2:47นะ จะตี 3แล้ว ผมก็มา นั่งเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะ รูปภาพ แล้วมีช้อน โอ้โห บ้านหรูอ่ะ ถ้าหรูแบบน่ากลัวอย่างนี้ก็ไม่น่าหรูนะ ตรงนี้ไปได้ไหมครับ ลองนะ เอ๊ะ ฮิปโป ตัวนี้ก็ <coughs> น่าจะเป็นตัวกินมดนะ ตัวอะไรไม่รู้ อันนี้นกเหยี่ยวและนกฮูก น่าจะเป็นเหยี่ยวนะ ปากแหลมๆ นกฮูกปากแหลมด้วย เออ ช่างเถอะ เอ้ย ว่าไง สวัสดี เธอ มีโน้ต อะไรอ่ะ ช่างเถอะ หมี หมี เฮ้ย ขยับได้ นั่นมีประตูด้วย นี่คงเป็นประตูลับนะ แอมแอมเอ้ย มีใครตามหลังหรือเปล่า โอ้ เครื่องจักร นะ หมุน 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 สุดยัง สุดยัง สุดแล้ว เสียง นะ เข้าไปแอบใต้เก้าอี้กัน มีอะไรมาไหมวะ โอ้ย ไม่ชอบเสียงเลย ไปดีกว่า อยู่นานๆ เดี๋ยวมีตัวอะไรมานะ เฮ้ย อย่าลง เฮ้ย เอาเก้าอี้ล้ม หมีเอาเก็บที่ได้ไหม ปิดประตู โอ้โห โอ้โห รีบปิดจังวะ เปิดไว้ดีกว่า โอ้ย เชี่ย <laughs> โอ้ย ตกใจหมดเลย มีปืน เก็บเอาปืนมายิง ผีได้ไหม เปิด นี่ก็คงเป็นโล่ ของเจ้าของบ้านนะ เอาปืนเก็บไม่ได้ ชึบ โอ้ย ติดตู้ ไปกัน ไปกัน โอเค มันที่ไหนนะ โอ้ย โอ้โห ก่อนนะ เอ้ย ในเกมไม่หาเด็กสองคนนี้ไม่ใช่เหรอ เอา เมื่อกี้เหมือนเป็นประตูนะ มีเด็กสองคนเข้าไป ทำไมผมเข้าไม่ได้อะ เออ ช่างมันเถอะ ไปดีกว่า เข้าบ้านเข้าบ้าน ที่ไหนเนี่ย โอ้ก็บ้านเรา แต่ไม่รู้ที่ไหนนะ <laughs> เอ้ย ล็อกนะ อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ มีกระจก กระจกสะท้อนไม่ได้ละ เดี๋ยวปิดประตูกัน เสียงปิดประตู ขยับได้ อ๋อ จะเป็นสวิตช์นะ อันนี้นะ นั่น บ้านนี้มีกลไกเยอะแยะ ปิดกัน เดี๋ยวมีใครมาเห็น โอ้ย เลือด หายใจเข้า ไปเลย อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็คงจะเป็น อีกห้องหนึ่งนะ ที่เราเข้าไปไม่ได้ สังเกต ว่ามีตัวอะไรไม่รู้ว่านอนอยู่ นะ ไปกันดีกว่า มีตู้ บ้านนี้ล็อกได้แบบ เหมือน <laughs> ล็อกได้แบบแน่นหนามากนะฮะ มีประตูล็อก ทุกบานเลย ประตูบ้านไหนไม่ล็อกบ้างวะ เอ๊ะ พูดอะไรผิดบ้างวะเนี่ย ช่างมันเนี่ย หมุนนี่ดีกว่า ผมจะพูดว่า ประตูบ้านเนี่ยมีบานไหนไม่ล็อกมั่ง ประมาณนี้ <laughs> แต่ลิ้นพันกัน พูดไม่ถูก นะ โอ้ย หลอนรูปภาพ เอ้ย ประตูเปิด นั่นไง กะแล้ว เปล่าที่ผมรู้ว่ามีคนมาบอกนะฮะ เอ้ย มันมีตัวอะไรไม่รู้หายไป จากเตียงนอนนะ ไฟกระพริบด้วย นะ ฮะ รอยเลือด <laughs> เออ น่ากลัว ปิดไฟ เหมือนมีอะไรผ่านไปนะ โน้ตนะ เก็บก่อน ไม่มีนะ
Hands are bleeding, raw. I scrub and scrub, but the smell will not lift.
ห้องนี้เป็นห้องใครเอ่ยนี่ ที่เราดู
How can I hold my children with these hands now?
จากตรงนี้นะมันเป็นห้อง กระจก
How can I kiss them goodnight with lips that have issued such instruction?
ซึ่งด้านหน้ามันจะเป็นรูปภาพนะ ล็อกแล้ว โน้ตนะ อ่านไม่ออก <laughs> เปิดไฟก่อน ชอบเตียงที่นี่มากเลย มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing สุดๆ <laughs> เลื่อนไปทางนี้นะ เราจะไม่ไปกัน เราจะไปทางนี้ <laughs> เปล่าหรอกกลัว ห้องล็อกนะ เกมนี้ถ้าห้องล็อกอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ พวกอะไรล็อกที่มันเปิดไม่ได้ มันจะมีอะไรมาปิดกั้นนะ ไม่ให้เราเปิด ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
I'm off to market.
โอเค
I will cry all the way home. I will have none.
งั้นก็ได้เวลาพอสมควรนะ
I will have none at all.
ผมก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะ